ตอนนี้เราอยู่ที่ จุดบริการพี่น้องประชาชน ตำบลวาเล่นะครับ บริเวณที่พัก ตำรวจนะครับ บ้านวาเล่เหนืออำเภอพบพระจังหวัดตากนะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลวาเล่เนี่ยได้จัดชุด บริการพี่น้องประชาชนกู้ชีพกู้ภัย มานานยังครับ
ครับ ก็ ทางองค์การบริหารส่วนตำบลวาเล่ ได้จัด จุดบริการพี่น้องประชาชนประจำ ช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ ปีใหม่นะครับ ก็ ร่วมกับชุดตชด แล้วก็ตำรวจอพปร ก็ประจำจุดบริการพี่น้องประชาชนนะครับ
2-3 วันที่ผ่านมามีอุบัติเหตุไหมครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีนะ แล้วรถ กู้ภัยก็บริการ
ครับ
ทุกวันนะ
ครับ ก็ประจำจุดอยู่ณจุดที่ตั้งนี้ทุกวันครับคอยบริ
ในด้านสาธารณสุขเนี่ยอสมมาเข้าเวรทุกหมู่บ้านใช่ไหมครับ
ครับ
ใช้วิธีการยังไงครับเนี่ย
ก็ทางอนามัยเขาจะจัดมาให้ครับแต่ละหมู่บ้าน
อ๋อเปลี่ยนกันมา
ใช่ครับ
บริการพี่น้องประชาชนเนาะ
ครับ
มาไม่ได้ไปลองไป